ใช้ไม้บอกได้เลยนะครับไม้เรามีสองตัว อยู่กับผู้ใหญ่ครับเกือบตัวหนึ่งอยู่กับผมตัวหนึ่งนะครับ
ครับ โอเค เราจะเชิญ
เชิญนะครับใครจะ เอารวมพิธีนะครับ
ขออนุญาตเข้าสู่พิธีการนะครับ แล้วต่อไปนะฮะกราบเรียนเชิญประธานในพิธีนะครับท่านนายอำเภอ ว่าที่ร้อยตรี ธีรพลโชคนำชัยนะครับท่านนายอำเภอเป็นประธานจุดธูปเทียนครับ นายอำเภอครับเข้าห้องน้ำอยู่ครับ
โยโยไปก่อน วันนี้ทางคณะ ศิษยานุศิษย์ของคุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณ จะได้ทำพิธีบวงสรวง เทพเทวา ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินยี่สิบสี่ชั้นพรหม สามสิบสองห้องจักรวาลเป็นครูตำรับคุณครูตำราครูว่านครูยาครูเวทมนต์ตรงคาถา วะกระกอขอครูนโมระกอกาครูไสยศาสตร์ครูว่านครูเวทครูมนต์ แล้วก็จะให้ท่านคุณทศพลท่านจุดธูปมีมีเทียนธูปโอ้โหแต่ท่านผู้ใหญ่มีอะไรเตรียมเชิญให้ท่านนายอำเภอหน่อยไหม เป็นประธานคณะศิษยานุศิษย์
ไม่มีนะครับหลวงพ่อ
ลูกศิษย์ลูกหาคุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณ แล้วจะให้คุณ ทศพล นะเป็นผู้บอกกล่าว เครื่องบวงสรวง จะมีผลไม้อันเต็มรส นะ แล้วขนมต้มแดงทุ่งเขาพร้อมด้วย ธูปเทียนมาราดอกไม้ ให้ให้ท่านนายอำเภอเป็นผู้
อ่ะเชิญเลยครับกลุ่มพี่น้องศิลปินตัวแทนนักร้องสมาคมนักร้องสมาคมตลกนะครับ อาจารย์เชิญแล้วนะฮะ เชิญเลยครับ ว่าที่ร้อยตรีธีรพล โชคนำชัยครับ ท่านอดีตนายอำเภอบางปลามาปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งนายอำเภออยู่ลำลูกกาครับ ย้ายไปครับ นั่นแหละครับย้ายไปที่ไหนครับที่นั้นมีคนตายครับ เอาความเจริญรุ่งเรืองครับ จุดธูปเลยครับนายครับ สิบหกดอกครับ แม่ดูสิครับ บรรยากาศเมื่อกี้แดดจ้าเลยนะฮะ เรียนเชิญท่านนายกนกบริพันธ์นะครับนายกสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนะครับ ผู้ผลิตรายการชุมทางดาวทอง
นายกเข้ามาหน่อยนายกเข้ามาหน่อยครับเดินเข้ามาหน่อยครับ
ซึ่งเป็นรายการสุดท้ายที่คุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณได้ร่วม รายการนี้ด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นการจุดธูปจุดเทียนนะครับเพื่อที่จะสักการะ นะครับ พ่อไวพจน์เพชรสุพรรณซึ่งพวกเราทุกคน นะครับ
ครับ
ก็ได้มีโอกาสได้มา รวมตัวกันนะครับแสดงมุทิตาจิตนะครับเพื่อที่จะ มาร่วมพิธี ครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ นะครับ
ครับลำดับต่อไปก็เรียนเชิญท่านนายกทศพลนะครับเป็นผู้กล่าวนำในการ สักการะการเททองหล่อในวันนี้นะครับเรียนเชิญนายกทศพลครับนายกสมาคมนักร้อง ลูกทุ่งแห่งประเทศไทยครับเชิญครับ
อัญเชิญ
ไปดิไปนั่งแล้ว
นะครับเทพธิดาและและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะครับเข้ามาเป็น สักขีพยานนะครับเข้ามาณปรำพิธีตรงนี้ นะครับเพื่อที่จะเข้ามาเป็นสักขีพยานใน งานเททองหล่อรูปเหมือนนะครับพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อืม ยกมือ เอออย่าอย่าแปะไว้เดี๋ยวก็ไปเอาใหม่ ยกมือ อย่า
นะโม
ออกไปหาพี่เปอร์ พี่เปอร์อยู่ข้างหลังนั่นหายาย
ตั ส สะภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัส สะสาธุกาสะ ข้าพเจ้าจะขอน้อมกล่าวนมัสการประนมขึ้นเหนือเสียนสิโรโรดด้วยเท พยดาเจ้าทรงเปรมปรีปราโมทมโนสาร สาระจำนงแห่งองค์บรมกษัตริย์ขัตติยวงศ์อันเรืองเดชอีกทั้งชาวไทยเทเวศทั่วทุกทิศา สาธุสักเคกาเมจรูเปกิริสิ พระตะเตจันตริเควิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรุนาหะเนเคหะวัตุมิเคเต ภุมมาชยันโต เทวาชรธรวิสเมยะขคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวา รวจนังสาธโวเมสุนันโต ธัมมสวนการโรอะยัมพทันตา ธัมมสวนการโรอะยัมพทันตา ธัมมสวนการโร อะยัมพทันตาขออัญเชิญเทพยดาองค์อินทร์พรหมยมบาล
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลพิภพ ที่สิงสถิตอยู่ณสถานที่นี้ก็ดี ที่พวกเราเคารพบูชานับถืออยู่ก็ดี
พล อย่าจับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอเชิญท่านจงเสด็จลงมา สู่ณปรัมพิธีแห่งการบวงสรวงแห่งนี้ เพื่อลงมาเป็นสักขีพยาน ในการเททองหล่อรูปเหมือนพระไวพจน์เพชรสุพรรณ และจงลงมาอำนวยอวยชัย ให้การหล่อรูปเหมือนพระไวพจน์เพชรสุพรรณนั้นจงประสบ ความสำเร็จผ่านพ้นไปด้วยดี และก็ขอเชิญท่านจงเสด็จลงมา เสวย ผลหมากรากไม้ ว่าจะเป็นขนุนเป็นผลส้มเป็นแตงโม เป็นมะพร้าวอ่อน
ไปสิ
ทุกสิ่งอย่างที่พวกเราทั้งหลายนั้นได้นำมาถวายท่าน
ร้อนแล้ว
ขอให้จงลงมาเสวยให้สุขสำราญ เมื่อท่านเสวยเสร็จสับเรียบร้อยก็ขอจงลงมาอำนวยอวยชัยให้ข้าพเจ้า
ก็ไปหายาย ร้อนพลไปเข้าร่ม
จงประสบแต่ความสุข